สบายดีทุกคน มื้อนี้อยู่กับน้ำยิ้มหวาน มื้อนี้น้ำกลับบ้าน น้ำจะไปสวนกับแม่ ไปสองคน ไปเกลือเป็ดเกลือไก่ รถที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือได้เรียบร้อย คู่ใจของเรา ไปกับแม่สองคน จะไปสภาพนี้เลยแหละ แล้วละวะ ฮะ เออ โอ้โอ้เบิ่ง แม่เขาป่นมักเผ็ดให้เรากลับบ้านเด้ป้าเถอะโคตรน่าฮักเลยแม่ค่อย กับข้าวครัว ไป วันนี้เขาจะไปสวนกันบ่เขาเช่นอย่างไรไปสวนวันนี้
ไปเล่น
ไปเล่นอะไรบ้าง ไปเบิ่งเบียร์ยางนะมันปลูกเบียร์ยางพาราแล้วก็ไปเกลือเป็ดเกลือไก่จะบ่ใส่เสื้อแขนยาวเลยวะ
ไปเล่นสวน นั่นแหละ
เสื้อวะไป
มองเอาแม่มองไม่ซักเลยทุกคนเนี่ยดูรถเนี่ย
เออ มาอาซิบ่ใส่ก็บ่ได้เพราะว่ามันร้อน เราต้องใส่หมวกนะคะตึ้งนี่ก็สิเป็นโจรแล้วนะคันใส่หมวกไปละ <laughs> นี่ก็คือห่ำที่เราจะเอาไปเกลือเป็ดเกลือไก่ไปเลย เครื่องติดสตาร์ทง่าย <laughs> ด้วย <laughs> ไปได้นี่ <laughs> โอ๊ยพร้อมแล้วนี่ พร้อมมาเลย จับแน่นๆนะน้อง แม่ควายน่ะร้อยซาวได้เด็กเรียนเก่าได้หนิ
เก่า
แล้วกันแล้ว โอ้ยขับค่อยๆขับ
ปล่อยได้ขึ้นภูน่ะ ต้องเอาเร็วๆหน่อยนึง
จับพี่แน่นๆนะน้องแม่บอกว่า โอ้ยจะเบิ่งทางไงเบิ่งคอยเออเราไอ้นายเล็กซี่เพราะว่าเราใส่แต่เล็กซี่ตลอด ขึ้นภูก็ใส่เล็กซี่แอน
บ่ได้ใส่เล็กใส่เล็ก
เดี๋ยวอีเส้นทางที่เราจะไปเนาะ วันนี้แม่เขาเป็นโซเฟอร์ให้เต้ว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 เย็นเย็นเนาะอากาศดีแฮง
เออ ออกมาพี่แล้วเย็นค่ะ
บ่ต้องได้อั่นเปิดแอร์เลย นอนอยู่สวนบ่ต้องมีพัดลมก็ได้ อึมอึมอึมโอ้ย
เต้นรำวงหน่อยนึง
ใกล้ถึงสวนเราแล้ว ฮอดสวนเราเรียบร้อย ตุบตุบเถียงนาน้อยคอยหาเร็ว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 
ฮอดแล
จังไง้
ว
นี่เด้คือสวนของเราเอง ก็อื่นมันหาตัวให้หยังก่อนแม่ใกล้ๆบ่อู้แรงแท้นี่ก็คือเป็นสวนนะเขาเป็นตูบอืมมะกล้วยมะกล้วยจนสุกคาเครือแม่เอาแม่อืมตายโอ้นี่ก็คือเบียร์ยางเนาะนี่ตายแม่เบี้ยยางขึ้นงามเนาะกำลังแตกตาขึ้นบักไอ้ใหม่อืมสวนอืมสีส้มพอดีเนาะมะนาวเฮามะนาวบ่เป็นละนี่คือเบี้ยมะเงาะเนาะใกล้สิแตกดอกละกลายเป็นดอกอยู่นี่จับดอกแล้ว
บ่เร่ง
นี่ก็คือสวนไก่ของเราตัวนั้นสิเกลือไก่นั่นกบกบกบก็เหลือเหลือเขาลักเหลือเขากินแล้ว <laughs> มาเราจะไปเกลือไก่กันนี่อันนี้มันเบี้ยย่างหมดวะอืมมันแตกหลายหลายเด้
เขี่ยเอามานี่แหละ
ฮะ
เขี่ยลง
เคี่ยอ๋อเคี่ยลงเขาจึงจะเข้าได้
อืมตกไตออก
อืมไก่อกหลายเด้
อ้าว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  กาบมัน
ได้หดได้หดน้ำบ่
บ่มือนั่นจะมาหดมืออื่นค่ะ
บ่หดบ่มื้อนี้ หดบ่หรือสิหดให้
โอ้หดไปฮึกตามมันตามมันหักแล้วแล้วเลย
เอ้าเฮาก็หดสูงๆเลย
ดู
นี่ อืม
มันขึ้นอยู่แล้วอันนี้
กำลังแตกตาเนาะ แม่มันอัน
บ่เฮอมันทึกอันนั้นนั่นเด้อมันหักอัน ตามันนี่เรา บุปุ้งก็
ตาอันนี้นี่หว่า
บ่มันอันนี้นะมันลิตาอันนี้นะ แล้วมันบุปุ้งก็มันออกบนอื่นบุเป็นเอาก็
เอ้าว่า
อืม
มันต้องออกแต่บอนเดียวนี่มันจึงได้แม่นบ่
เออออกบนเดียวมันเป็นใด
โอ้ อันนั้นแม่นแล้วมันคือมันแตกตามาอีกเลยซั่น
อืมอืมอันนี้คือตาม
เสื้อเบิ่ง
มืออื่นมันมาจะได้พาพ่อมาออกเมื่อไรนี่
เออ
นอนมาแล้วมาเบิ่งที่พ่อมา
โอ้นี่ ตัวนี้กำลังแตกตาใหม่
เดี๋ยวเติมมัดจะเอา
อืม เอาเขาแตกมือสุอันก็ก็ได้ว่ะ
อืม แต่ว่าเป็นเอาออกละอันนี้ก็ได้อันนี้
อันนี้บ่ออกเด้
ตายแล้วนี่
ตายแล้วบ่
อืมอันนี้ยัง ตายอันนี้ก็ตาย ตายไปแล้วตายไปแล้วไป
เดี๋ยวเรากำลังออกตา แล้วเฮ็ดจังซี่ล่ะบัดนี้มาล่ะมัน
เอาออกเลย
บ่มันเอาตัวเฮาต้องเอาตัวเยื่อซำเด้อแล้วเฮาจึงอันไปปลูกมัน
เอา โอ้กับปีหน้าเอาน้ำพ่นพู้นแหละ
อันนั้นน้ำฝน ปีหน้าเฮาจึงเอาลงปลูกได้แม่นบ่แม่
โอ้ปีนี้แหละ
ปีนี้
เดือนแปดนี่แหละ
โอ้
เจ็ดแปดนี่
แล้วเฮาเลี้ยงไว้จังซี่ก่อน
เออ
เอารดน้ำมัน
อืม
โอ้ เบี้ยยางพาราเนาะสิปลูกเบี้ยเบี้ยยางพาราเฮาก็บ่ฮู้ดอกเฮาก็ถามแต่ว่า มื้ออื่นจึงรดบ่น้ำ เกลือไก่ว่ะ มาน้ำใส่เกลือไก่ อุ้ยอุ้ย มัดขึ้นเลยบ่ อยากว่าหกหน่อยนึงบ่ค่อยไม่ได้อยู่เด้ อืมเอาน้ำใส่หน่อยเดียวก็หน่อยเดียวนี่ <laughs> หน่อยเดียวสำหรับเฮาอะ อันเด้อ
นี่นี่นี่
ป้าบักนาว
ไอ้ตรงเครื่องมันเข้ากำปั้น
อืม โคตรมากไงเลยนะ อืม เห็นบ่ ว้าซับมือพุ่นน่ะไงพี่ เป็นตะปิดแล้วบ่
เออที่มันจะเอกัน
วะ ปะนี่เห็นบ่ ไป มันมีกลางเลยนะ
เออตัวปลาไอ้จุ่มปลากินมันนะ
โอ้
เสียส่วนกินมันนะ
แล้วมันเหลือ
อืม
กลับมานี่แล้วบ่อยากเมื่อนะมันเย็นน่ะ นอนเมื่อคืนคือสิดีบ่เย็นๆเลยเนาะ
โอ้ เมื่อคืนบ่นอนได้
แม่นบ่
เย็นโพด
ไป มาหาไปเถอะ ไป นี่ ไปกับไก่กัน
อีเออเออ อืม
เอิ้นแม่
โอ้โหโอ้โห
เอิ้น เอิ้นไก่มา
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อี
โอ้โหห้ามเว้ย
อืม
ก็ฟาดลงคือ มัน
เดี๋ยว อืมไก่
หลายมื้อแล้วบ่บ่ได้เกลือมันแล้วบ่
จักโตจักโตนี่
ออกไปนอกห้อง
ฮะ มันอาย เดี๋ยว
อ่า
มันบ่กล้ากิน
ไม่ได้
อืม นี่ก็คือเป็ดไก่ของเรานะครับ นกของมัน มันสิอิ่มบ่
ออกมาแล้วใกล้แล้วไม่เข้าจะไม่มีกี่การ
มันยานแม่นบ่
เออ
ยานแล้วก็บ่เข้าเดี๋ยว ไปไป เกลือกบบ่
อืม
กบได้เกลือบ่
เกลือมันก็บุกินแล้วนะกุกก็ได้
ว่าเฮาก็อันเอาปะหันเอ่ย นั่งท่า กบเฮาอยู่ไส เบิ่ง
อย่างนี้เลย
อ๋อ
นี่คือ
เด้
เจน บ่ได้เป็นนับเบิ่งมีจักตัว เข้าไปนับนะ
มันลีกันเนาะ แม่บ่เอาน้ำใส่อีกว่ะ
น้ำเปื้อนน่ะนะ
ว่า เอาหอกน้ำใส่นี่
อืมตัวนั้นไม่ใช่
ยังเหลือตอนนี้เนาะ เพราะว่า ตอนนั้นเห็นหลายๆ บ่ซื้อมาใส่อีกว่ะ
ยามนี้ดีมีเขาบ่ได้เพาะ
ว่า
ยามฝนมันนะเขาเพาะ
แม่ค่อยเข้าไปแล้ว คือเข้าไปไหน
เขาไปเข้าเบิ่งเบิ่งมันมีจักตัว อืมเข้าไป อืม
แม่เข้าไปนับกบเนาะว่าจังยังจักโต เราต้องนับทุกอันเทื่อที่มานบ่แม่
บ่บ่ได้นับจักเทื่อน่ะ
มื้อนี้สินับเบิ่งกันบ่
โอ้ไหนก็ดูนะ
โอ้นี่เพิ่นลีอยู่พุ่นเด้ เอ ม เพิ่นเข้าไปลีอยู่ในอ่างอันนั้น อืม อายอาย ตัวใหญ่ดีเนาะแม่เนาะ
บ่ บ่เป็ดกินติ
บ่บ่บ่
บ่อยากติ
บ่บ่
บ่แล้วก็แล้ว
ตัวเก่าเอามือกินหมดละ
กินแล้วเด้เอามามื้อนั้น
ว่า
เอาไปเอ็ดกินมื้ออีคำดีมามื้อนั้น
แม่ได้กิน
โอ้ยบ่รีผัดเผ็ดบุบเสะบุเป็นห้าเด้อ แซ่บ มันบ่แซ่บ
ส่วนนี้ก็คือเฮือนเห็ดของเราเนาะ
เฮือนก็เฮือนลาวเฮือนบ่ออก
ออกเห็ดบ่ โอ้
บ่ออก
ออกบ่
บ่บ่
เห็ดที่เราปลูกไว้กิน
ข้าวหมดมันทำบ่ออก
เออมันแต่นั้นมันก็ออกมา เพราะว่าเราซีดน้ำหอมเข้าไปบ่ได้เด้เนาะเนี่ย อืม
บ่ออกจากเราเลย
เป็นเราบ่ได้รดน้ำติ
ฮดข้างหน้าก็ฮด
เห็นบ่ แบบอยู่บ้านกับสิบ่ได้ซื้อหยังเนาะก็มีแต่ ซื้อเกลือแป้งนัวมักเผ็ด เผ็ดก็บ่ได้ซื้อได้แม่มักเผ็ดเนาะ มักเผ็ดเราก็ปลูกกินเองเนาะแล้วก็มีเห็ดนี่ เห็ดนางรม แต่เราก็ ด้นบ่แม่นมันสิออกแม่
เป็นว่าอันนี้คือปานเดินระบุนี่
อืม จะหดจั่งซี้วิธีหดมัน แม่มากล้วยบ่เอาเลยแม่มากล้วย ไปไปเบิ่งสวนกล้วยของเรา มากล้วยเป็นหลายแฮง ตัดทะลุเมื่อจากวิอันเครือนึงเลยบ่ เอาเมื่อลูกอยากเอาเมื่อ นี่ นี่นี่นี่ กล้วย บักตึงๆ ใหญ่ๆ เอาเมื่อเครือนึงบ่ เป็นหลายเด้อ เด้ กล้วยกล้วย มักปีเป็นทุกเครือเลยนี่ ตัวนี้ก็เป็น เด้ หัวปี เป็นกับทุกต้นเลยนี่ นี่ก็เป็นนี่ก็เป็น นั่นก็เป็นนี่ก็เป็น กล้วยอยู่บ้านน้ำบ่ได้ซื้อกิน พอมันหลายแฮงกินก็บ่ทันเด้ นี่อืมหัวนี้บักใหญ่ ใหญ่มากเลย ตู้ไปกะเป็นตาแซ่บบ้านน้ำจะตัดเอาเป็นเครือแล้วก็ไปมัดไว้ห้อยอยู่เรือนแล้วก็มาสุกแล้วก็กิน บิดเอามากิน นี่อันนี้ก็สวนกล้วยหมดเลยสวนกล้วย แล้วก็ทั้งรุมนั้นจะเป็นสวนมะเงาะสวนเงาะแล้วก็มะนาว อันนี้คืออ่างเก็บน้ำเวลาที่เราเอาไว้ปล่อยอัน ตอนที่เรารดน้ำใส่เบียงมะเงาะเราเก็บน้ำไว้บัดใดที่ฝนบ่ตกมันแห้งเราก็ได้มาเปิดน้ำใส่เบี้ยมะเงาะแล้วก็ใส่เบี้ยมะนาวต้นมะนาวเราเพราะว่ามันขาดน้ำบ่ได้ขาดน้ำแล้วมันต้นตายฮ้อน ตอนนี้คือฮ้อนแฮงหมดแล้วติแม่ ครบละเอ๊ะวันนี้เรามาที่สวนซื้อๆมากระเป็ดกระไก่แล้วก็มาหดน้ำเห็ดมักอันนั้นมากล้วยนี่ก่อน
อืมอืม
เอาเมื่อบ่
เมื่อแต่สิได้โทรถามมันอีหยังก่อนมันเอาก็จังเอามา
ว่า
มันบ่เอาก็จะเมื่ออีก
อืม
เอามาก็มีคนซื้อจ้ะ
คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วเนาะยังไงก็ฝากติดตามน้ำในเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำแด่บ๊ายบาย。